สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง Windows DIY ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ไฟล์ ISO Windows 10 หรือ Windows 11 รุ่น Enterprise ไปใช้ติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดจากแหล่งไหนดีนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ Windows 10 Windows 11 รุ่น Enterprise จากเว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ นอกจากวิธีการนี้จะใช้ดาวน์โหลด Windows 11 Windows 10 รุ่น Enterprise แล้วนะครับ วิธีนี้ยังสามารถใช้ดาวน์โหลดเป็นรุ่น Pro รุ่น Home หรือรุ่นอื่น เพียงรุ่นเดียวก็ได้นะครับ พอเราใช้วิธีนี้นะครับ สมมุติว่าเราดาวน์โหลดเป็นรุ่น Pro นะครับ ในไฟล์ ISO มันก็จะมีแค่รุ่น Pro ให้เราลงได้เพียงอย่างเดียว รุ่นอื่นก็จะไม่มีให้เลือกลงนะครับ วิธีการนี้ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟล์ Windows มันจะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิ้งค์ดาวน์โหลดคำสั่งนะครับ ไปใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปจากใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับพอเพื่อนๆกดเข้ามาจากใต้ล่างคลิปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าเว็บนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เอกสารคำสั่งดาวน์โหลด Windows 10 11 Enterprise แบบนี้มานะครับ เพื่อนๆก็เปิดมารอไว้แบบนี้นะครับ นี่ก็ย่อลงไปก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือจะเป็น Microsoft Edge หรือจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์อื่นที่เพื่อนๆใช้อยู่ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเราอยากได้ Windows อะไรนะครับ Windows 10 หรือ Windows 11 เราก็พิมพ์ไปเลยครับว่า Windows 10 หรือ Windows 11 หรือจะพิมพ์ดาวน์โหลด Windows 10 ดาวน์โหลด Windows 11 ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับมันก็ขึ้น มันจะขึ้นเว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ถ้าเป็น Windows 10 ก็อยู่ในหน้าของ Windows 10 นะครับ ให้เรามาดูตรงที่สร้างสื่อการติดตั้ง Windows 10 หรือ Windows 11 นะครับ อันนี้ใน Windows 11 อันนี้ถ้าผมเปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Windows 10 ก็มาดูที่หัวข้อสร้างสื่อการติดตั้ง Windows 10 นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดเครื่องมือ Media Creation Tool นะครับ Windows 11 ก็มาดูที่สร้างสื่อการติดตั้ง Windows 11 นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดตอนนี้นะครับ เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์เครื่องมือ Media Creation Tool อันนี้นะครับ จากนั้นในช่องตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า cmd นะครับ แล้วก็กด enter มันก็จะเปิดโปรแกรม Command Prompt ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราดูเอกสารที่ผมให้เปิดรอไว้นะครับ ตรงนี้ ให้เราดูตรงชุดคำสั่งชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขคำสั่งชุดนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ ว่าไอ้เครื่องมือ Media Creation Tool ที่เพื่อนๆโหลดมาตัวนี้นะครับ มันมีชื่อว่าอะไรนะครับ บางรุ่นอาจจะเป็น Media Creation Tool 21H2 22H3 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับเครื่องมือ Media Creation Tool นะครับ อันนี้เราก็คลิก Rename แล้วก็ลอกชื่อไปนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ นี่นะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ให้ตรงกับเครื่องมือ Media Creation Tool ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ ตรงหัวข้อนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกว่าเราต้องการระบบปฏิบัติการแบบ 32 บิต หรือ 64 บิตนะครับ ใน Windows 11 จะมีแบบ 64 บิตอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows 10 นะครับ มันจะมีแบบ 32 บิตกับ 64 บิตนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการแบบ 32 บิตนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัวเลข x86 นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเป็นแบบ 32 บิตนะครับ ก็ให้ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเป็นแบบ 64 บิตนะครับ เราก็ตัวเลข 64 นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ ว่าเราจะเอาแบบ 32 บิต หรือ 64 บิต ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูต่อมานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Media Language Code นะครับ ตรงนี้นะครับจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาไฟล์ Windows นี้เป็นภาษาอะไรนะครับ เป็น Windows ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวอักษรย่อของภาษานั้นๆนะครับ วิธีการเข้าดูตัวอักษรย่อของภาษานั้นๆนะครับ มันจะมีหัวข้อภาษาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราก๊อปลิงก์นี้มานะครับ แล้วก็ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็เข้าเว็บของ Microsoft ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาภาษาอะไรนะครับ ก็อันนี้สมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอาภาษาไทยนะครับ ตัวอักษรย่อมันก็จะเป็น TH เล็กขีด TH ใหญ่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นอังกฤษก็จะเป็น ENUS นะครับ มันก็จะมีให้เลือกหรือภาษาอื่นก็จะมีให้เลือกเช่นเดียวกัน เราก็เลือกนะครับ แล้วก็เอาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวอักษรย่อ อันนี้ผมขอเลือกเป็นอังกฤษ US นะครับ จากนั้นนะครับ Media Creation ตรงนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆอยากจะได้รุ่นอะไรนะครับ สมมติรุ่น Enterprise นะครับ เพื่อนๆก็ใส่คำว่า Enterprise ลงไปนะครับ หรืออยากได้รุ่น Professional นะครับ ก็ก๊อปรุ่น Professional ตรงนี้ใส่ลงไปแทน Enterprise นะครับ หรืออยากจะได้ Home Home N หรือ Home Single Language นะครับ 3 รุ่นนี้นะครับ มันจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะเอาคำว่า Home ไปใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราเอา Home ไปใส่ หรือเอา Home N ไปใส่ หรือเอา Home Single Language ไปใส่นะครับ มันจะ Error นะครับ มันจะดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้คำสั่งนี้ เราจะใช้ชื่อนี้แทนนะครับ ก็คือ CORE นะครับ ในรุ่น Home แล้วก็ COREN ในรุ่น Home N นะครับ แล้วก็ชื่อนี้นะครับ ในรุ่น Home Single Language นะครับ เพื่อนๆต้องการรุ่นไหนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ อันนี้ผมจะโหลดเป็น Windows Enterprise นะครับ ก็ใส่เป็น Enterprise ไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ Copy คำสั่งที่เราแก้ไขแล้วตรงนี้นะครับ มานะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ใน Command Prompt ที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเราก็กด Enter นะครับ แล้วเขาก็จะเปิดเครื่องมือ Media Creation Tool ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ อันนี้เราก็ปิดหน้าต่างดำๆไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะถาม Product Key นะครับ เราก็มาดูว่า Product Key ของรุ่นที่เราต้องการนั้นมัน Product Key อะไรนะครับ ก็จะมีอยู่ในเอกสารนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเลือกรุ่น Enterprise นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับนี่ครับ Free Enterprise เราก็ Copy Key มา แล้วเราก็เอามาวางนะครับ จากนั้นปุ่ม Next มันก็จะกดได้นะครับ แล้วก็กด Next แล้วเขาก็จะถามว่าต้องการเป็นให้เขาสร้างเป็น USB boot Windows เลยหรือไม่นะครับ ถ้าต้องการให้เขาสร้าง USB boot Windows นะครับ ก็เสียบ USB ไปนะครับ โดย USB ต้องมีขนาด8 จิกนะครับ หรือใครต้องการที่จะได้เป็นไฟล์ ISO Windows แล้วเอาไฟล์ ISO Windows นี้มาทำ USB boot Windows อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลือกเป็น ISO ไฟล์นะครับ ตรงส่วนนี้ อันนี้ผมขอเลือกเป็น ISO ไฟล์แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นให้เขาทำ USB boot Windows ให้เลยก็เลือกที่ USB boot USB flash drive นะครับ ตรงนี้เลือกเข้าไป จากนั้นเราก็กด next เมื่อเรากด next แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเลือกเป็น ISO ไฟล์นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกที่เก็บไฟล์ว่าเราจะเก็บไฟล์ Windows ไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อไฟล์ name นี้นะครับ เราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Windows นะครับ อันนี้เขาจะให้ชื่อเริ่มต้นมาว่า Windows นะครับ เดี๋ยวเราจะแยกไม่ออกนะครับ เราก็เพิ่มลงไปนะครับ เป็น Windows 11 หรือ Windows 10 แล้วก็ตามด้วยรุ่นนะครับ แล้วก็กด Save นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดเป็น ISO ไฟล์นะครับสำหรับคนที่เขาให้ทำเป็น USB boot flash drive นะครับ เขาก็จะให้เราเลือก flash drive นะครับ อันนี้ให้เราเสียบ flash drive แค่ตัวเดียวพอนะครับ แล้วเราก็เลือก flash drive ตัวที่เราเสียบลงไปแล้วก็กด next นะครับ แฟลชไดรฟ์ที่ใช้นะครับ ต้องเป็นแฟลชไดรฟ์เปล่านะครับ ถ้าเกิดแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลอยู่เดี๋ยวเขาจะ format ข้อมูลทิ้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้เป็นแฟลชไดรฟ์เปล่านะครับ ตรงส่วนนี้ จากนั้นนะครับ เราก็รอเขาดาวน์โหลด แล้วก็ทำไฟล์ ISO Windows หรือให้เขาทำ USB boot Windows ให้เราก็รอเขาทำสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็รอสักครู่ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ก็จะแจ้งว่าถ้าเกิดใครทำเป็นไฟล์ ISO นะครับ ก็จะแจ้งว่าไฟล์ ISO นี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ไปเอาที่ตำแหน่งนั้นได้เลยนะครับ ถ้าเป็น USB มันจะแจ้งว่าทำ USB เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็กด Finish เพื่อเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดใครดาวน์โหลดเป็นไฟล์ ISO นะครับ ก็เอาไฟล์ ISO นี้ไปทำ USB boot Windows ถ้าใครดาวน์โหลดเป็น USB boot Windows นะครับ ก็เอา USB boot Windows นั้นไปทำการลง Windows ได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง Windows DIY ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ